สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคุณครูแจ็คทุกคนนะครับ ตอนนี้ครูแจ็คอยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะครับอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้องค์พระธาตุพนมนะครับ ภายในองค์พระธาตุพนมก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือพระอุรังคธาตุนะครับ พระอุรังคธาตุคือกระดูกส่วนหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระธาตุพนมสร้างขึ้นเมื่อปีพศแปดนะครับ โดยพระมหากัสสปะได้อัญเชิญองค์พระอุรังคธาตุมาบรรจุไว้ที่องค์พระธาตุพนมแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรบ้าง หรือจะพาไปชมอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ
พระธาตุพนม ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนอีสาน พระบรมธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาของนครพนมมาแต่โบราณกาล สร้างขึ้นเมื่อต้นปีพุทธศักราช แปด ในสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ เจริญรุ่งเรืองและประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้า ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งโขง เป็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ ตามตำนานพระอุรังคธาตุกล่าวถึงพระมหากัสสปะและพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ได้นำพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากชมพูทวีป และท้าวพระยาผู้ครองนครทั้งห้าเป็นประธานในการสร้างและประดิษฐานพระอุรังคธาตุอันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบัน องค์พระธาตุพนมได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้ง จนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที องค์พระธาตุพนมได้ล้มพังทลายลง เนื่องจากความเก่าแก่ขององค์พระธาตุพนม และภัยพิบัติจากการเกิดฝนตกพายุพัดแรงติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายวัน ต่อมาประชาชนได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ และรัฐบาลได้ก่อสร้างองค์พระธาตุพนมขึ้นใหม่ โดยยังคงรักษารูปแบบเดิมไว้ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พุทธศาสนิกชนที่ได้มาเยี่ยมเยือนจากทุกสารทิศทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง ได้สืบทอดความเชื่อกันมาจากบรรพบุรุษว่า หากใครได้มานมัสการพระธาตุพนมครบเจ็ดครั้ง ถือว่าเป็นลูกพระธาตุ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หรือแม้แต่การได้มากราบพระธาตุพนมสักครั้งในชีวิต ก็ถือเป็นอานิสงส์ผลบุญยิ่งนัก พระธาตุพนมที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้นะครับ จะเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม ก่อด้วยอิฐ มีลวดลายสลักลงบนแผ่นอิฐ มีฐานกว้างด้านละ สิบสอง เมตร สูง ห้าสิบสาม เมตร บนยอดพระธาตุเป็นฉัตรทองคำที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม และยังมีพลอยประดับอย่างงดงาม และที่สำคัญนะครับ พระธาตุพนมยังเป็นพระธาตุประจำวันของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีวอกด้วยนะครับ ครูแจ็คขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้กันและกันด้วยนะครับ ขอบารมีแห่งองค์พระธาตุพนม จงปกปักคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ